พี่น้องจ๋างามบ่จ้ะ งามบ่ อันนี้เพิ่นกำลังสิเก็บขายแล้ว เลยขอถ่าย บ่ได้ไปสวนหมู่ คันไปสวนพี่น้องเขาก็ต้องซื้อของไปต้อนนี่ยาก ถ่ายเอานำทางล่ะขอถ่ายเอา เป็นตาอ่อนซ้อนเนาะพุ่นน่ะ เบิ่งเพิ่นดกอู้พี่น้องจ๋าพุ่นน่ะ งามงามอ่อนซ้อนสาดพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ สวนเพิ่น งามให้ พุ่น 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 สามหน่วยห้าร้อยเออห้าหน่วย สองเส้นสองเส้นห้าร้อยหน่วยละร้อยเด้นี่ เป็นเงินไทยเพราะว่าหยังตอนนี้มันแพง มันหนักพร้อม นี่เด็ดมื้อนี้มื้ออื่นก็สุก ประมาณนี้เลยล่ะ โอ้ยพี่น้องจ๋าพุ่นมันยายดอกสิพาย่างเบิ่งของเพิ่น อันเบิ่งซื้อคนญี่ปุ่นเพิ่นบ่แพงดอกว่าแต่อย่าไปเด็ดของเขา คนไทยก็สิคือกันล่ะพุ่นน่ะอ่อนซ้อนสัตว์เนาะลูกเหลือหายพี่น้องจ๋าเบิ่ง เฮ้ยบ่ แต่ยายดอกว่าใส่มักกินมักกินแข็งๆกรอบๆคันเพิ่นอันนิ่มแล้วเพิ่นสุกแล้วบัดนี้แมงวีเต็มเลยเด้อบัดเนี่ย เฮ้ยพี่น้องเอามาให้เทื่อละห้าหกลังดึกถิ่ม พุ่นน่ะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ I love you เลยค่ะเด้อ I love you งามคักงามแน่งามอ่อนซ้อนนำยายดอกบ่จ้ะ บ่แม่นของยายดอกดอก <laughs> ขอถ่ายเขา ประมาณนี้เนาะค่ะ I love you.